โปรแกรมจิตทั้งยามเช้าและก่อนนอน เพราะคำพูดของคุณคือคาถาศักดิ์สิทธิ์ ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ อย่างน้อย 21 วัน ทั้งตอนเช้าหรือขณะหลับ ฉันขอตั้งจิต ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้ข่าวดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้เรื่องดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสที่ดีเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับเรื่องดีๆจากทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ทุกคนโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ชีวิตของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีความรักที่ซื่อสัตย์ ฉันมีคนรักที่รักและใส่ใจฉันตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันอนุญาตให้ลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่จ่ายเงินให้กับฉันมากขึ้น เพิ่มขึ้น และบ่อยมากขึ้น ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ฉันอนุญาตให้สมองของฉันมีความเป็นอัจฉริยะทุกวัน ฉันเปิดรับไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่ทำให้ฉันขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่พันล้าน ฉันก้าวไปสู่ธุรกิจพันล้านง่ายๆ ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันมีความมั่นคงในอาชีพ ฉันมีความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุขและสงบในจิตใจ ฉันเป็นคนที่มั่นคง ฉันเป็นคนที่ปลอดภัย ฉันได้รับการปกป้องจากจิตใต้สำนึก ฉันปลอดภัยไม่ว่าฉันจะคิด พูด และทำอะไรก็ตาม ฉันประสบความสำเร็จตามที่ฉันตั้งใจไว้ ฉันร่ำรวย มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับข่าวดีเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอตั้งจิต ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาต ให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้ข่าวดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้เรื่องดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสที่ดีเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับเรื่องดีๆจากทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ทุกคนโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ชีวิตของฉันขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีความรักที่ซื่อสัตย์ ฉันมีคนรักที่รักและใส่ใจฉันตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันอนุญาตให้ลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ จ่ายเงินให้กับฉันมากขึ้น เพิ่มขึ้น และบ่อยมากขึ้น ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ฉันอนุญาตให้สมองของฉันมีความเป็นอัจฉริยะทุกวัน ฉันเปิดรับไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่ทำให้ฉันขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่พันล้าน ฉันก้าวไปสู่ธุรกิจพันล้านง่ายๆ ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันมีความมั่นคงในอาชีพ ฉันมีความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุขและสงบในจิตใจ ฉันเป็นคนที่มั่นคง ฉันเป็นคนที่ปลอดภัย ฉันได้รับการปกป้องจากจิตใต้สำนึก ฉันปลอดภัยไม่ว่าฉันจะคิด พูด และทำอะไรก็ตาม ฉันประสบความสำเร็จตามที่ฉันตั้งใจไว้ ฉันร่ำรวย มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับข่าวดีเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอตั้งจิต ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาต ให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้ข่าวดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้เรื่องดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสที่ดีเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับเรื่องดีๆจากทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ทุกคนโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ชีวิตของฉัน ขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีความรักที่ซื่อสัตย์ ฉันมีคนรักที่รักและใส่ใจฉันตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันอนุญาตให้ลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ จ่ายเงินให้กับฉันมากขึ้น เพิ่มขึ้น และบ่อยมากขึ้น ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ฉันอนุญาตให้สมองของฉันมีความเป็นอัจฉริยะทุกวัน ฉันเปิดรับไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆที่ทำให้ฉันขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่พันล้าน ฉันก้าวไปสู่ธุรกิจพันล้านง่ายๆในระยะเวลาอันรวดเร็ว ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันมีความมั่นคงในอาชีพ ฉันมีความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุขและสงบในจิตใจ ฉันเป็นคนที่มั่นคง ฉันเป็นคนที่ปลอดภัย ฉันได้รับการปกป้องจากจิตใต้สำนึก ฉันปลอดภัยไม่ว่าฉันจะคิด พูด และทำอะไรก็ตาม ฉันประสบความสำเร็จตามที่ฉันตั้งใจไว้ ฉันร่ำรวย มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับข่าวดีเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอตั้งจิต ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาต ให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้ข่าวดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้เรื่องดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสที่ดีเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับเรื่องดีๆจากทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ทุกคนโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ชีวิตของฉัน ขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีความรักที่ซื่อสัตย์ ฉันมีคนรักที่รักและใส่ใจฉันตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันอนุญาตให้ลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ จ่ายเงินให้กับฉันมากขึ้น เพิ่มขึ้น และบ่อยมากขึ้น ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ฉันอนุญาตให้สมองของฉันมีความเป็นอัจฉริยะทุกวัน ฉันเปิดรับไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆที่ทำให้ฉันขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่พันล้าน ฉันก้าวไปสู่ธุรกิจพันล้านง่ายๆในระยะเวลาอันรวดเร็ว ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันมีความมั่นคงในอาชีพ ฉันมีความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุขและสงบในจิตใจ ฉันเป็นคนที่มั่นคง ฉันเป็นคนที่ปลอดภัย ฉันได้รับการปกป้องจากจิตใต้สำนึก ฉันปลอดภัยไม่ว่าฉันจะคิด พูด และทำอะไรก็ตาม ฉันประสบความสำเร็จตามที่ฉันตั้งใจไว้ ฉันร่ำรวย มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับข่าวดีเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ ฉันขอตั้งจิต ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้ข่าวดีๆเข้ามาสู่ชีวิต นับจากนี้ ฉันอนุญาตให้เรื่องดีๆเข้ามาสู่ชีวิต เรื่องดีๆเข้ามาแล้ว โอกาสที่ดีเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับเรื่องดีๆจากทุกช่องทาง ฉันอนุญาตให้ทุกคนโอนเงินก้อนใหญ่ให้กับฉัน ฉันอนุญาตให้ชีวิตของฉัน ขาขึ้นตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีความรักที่ซื่อสัตย์ ฉันมีคนรักที่รักและใส่ใจฉันตลอดไป ฉันอนุญาตให้ฉันมีครอบครัวที่มีความสุข ฉันอนุญาตให้ฉันสุขภาพแข็งแรง ฉันอนุญาตให้ลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ จ่ายเงินให้กับฉันมากขึ้น เพิ่มขึ้น และบ่อยมากขึ้น ฉันอนุญาตให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันอนุญาตให้ฉันได้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดี ฉันอนุญาตให้สมองของฉันมีความเป็นอัจฉริยะทุกวัน ฉันเปิดรับไอเดียสร้างสรรค์ใหม่ๆ ที่ทำให้ฉันขับเคลื่อนธุรกิจไปสู่พันล้าน ฉันก้าวไปสู่ธุรกิจพันล้านง่ายๆ ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันมีความมั่นคงในอาชีพ ฉันมีความมั่นคงในชีวิต ฉันมีความสุขและสงบในจิตใจ ฉันเป็นคนที่มั่นคง ฉันเป็นคนที่ปลอดภัย ฉันได้รับการปกป้องจากจิตใต้สำนึก ฉันปลอดภัยไม่ว่าฉันจะคิด พูด และทำอะไรก็ตาม ฉันประสบความสำเร็จตามที่ฉันตั้งใจไว้ ฉันร่ำรวย มีชีวิตขาขึ้นตลอดไป สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว สิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ฉันเปิดรับข่าวดีเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณ